เกิดมาเป็นคนสายเลือดออฟโรดก็ต้องรู้จักวิธีรักษาแบตเตอรี่บ้าง เดี๋ยวเขาจะหาว่าขับเป็นอย่างเดียว
โอ้โห พี่นี่โคตรตัวจริงเลยอะ
เวลาขับลุยสิ่งที่เจอประจำก็คือขี้เกลือ เราเลยจะมาสอนวิธีกำจัดขี้เกลือที่ทำให้สตาร์ทรถติดยากกันครับ ขั้นตอนง่ายมาก แค่นำน้ำร้อนมาราดบริเวณขั้วแบตที่เกิดขี้เกลือ ราดไปเลย ไม่ต้องกลัวแบตปวดแสบปวดร้อนนะครับ
แม่สายออฟโรดเนี่ยดุจังนะครับ
ใช้แปรงสีฟันหรือแปรงทองเหลือง ขัดทั้งแบตและแคลมรัด เช็ดแบตให้แห้ง แล้วทาจาระบีรอบๆ หรือฉีดน้ำมันอเนกประสงค์ แค่นี้ก็จบแล้ว
ถูให้ทั่วๆ
สตาร์ทติดง่าย เราก็ลุยได้ต่อ
เอ้า ขายของ เลือกแบตเตอรี่ทั้งที แค่ตาติดแต่แรงไม่พอก็เท่านั้น เปลี่ยนมาใช้ FB แบตเตอรี่รุ่นพรีเมียมไฮบริดด้วยโครงกิจสูตรพิเศษ เฉพาะของ FB แบตเตอรี่ทำให้แบตเตอรี่ไฟแรง แกร่ง ทน อึด เหมาะกับกระบะสายออฟโรดอย่างพี่ ไว้ใจได้เลยว่าแรงดีไม่มีตกชัวร์